แปลงร่างให้เบิ่งดู อันนี้ได้แสนนี่ค่ะ เจ้าบ่าว อันนี้ เอ้า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วเนาะ มาพ้อกับบ่าวยาวมื้อนี้ บ่าวยาวก็เอาน้ำมาอันถวาย ไว้แจกจ่ายให้อันผู้คนกินน่ะเนาะ ที่ว่ามาร่วมงานบุญ บุญใหญ่ บุญบั้งไฟอยู่บ้านโคก บ้านของบ่าวยาวเองพี่น้อง บ้านโคกใหญ่ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขตเนาะ กะเป็นมื้อบุญบั้งไฟ กะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าบ้านใกล้ได้แถวเคียงนี่กะมาเล่นได้เนาะพี่น้อง <laughs> กะเลยแม่เลย น้ำนี่สิเป็นทั้งหมดอะ ทั้งมวลกะ 20 แพ็คเนาะพี่น้อง คือบ่าวยาวกะสิมาแจกจ่ายถวายอยู่วัดเนาะ ซึ่งกะบ่แม่นเงินของบ่าวยาวเนาะที่ได้ซื้อพี่น้อง กะเป็นเงินของพ่อฮักแม่ฮักของบ่าวยาว ซึ่งก็เป็นของแม่แก้วกับพ่อสุขสวรรค์เนาะ ที่อยู่ทางสหรัฐอเมริกาเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นที่ร่วมสร้างทำบุญอยู่วัดบ้านบ่าวยาวเนาะ ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขกายสบายใจ ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวย ก็ขอให้เจริญในที่การงานนะ สาธุ อ่ะ เดี๋ยวบ่าวยาวก็สิถ่ายบรรยากาศในตอนนี้ที่ว่าเพิ่นแห่บทแห่บวชเนาะพี่น้อง ในตอนนี้ก็คือประเพณีอีสาน ประเพณีอันทางบ้านเฮานี่แหละเนาะ อ่ะ บ่าวบุญขอโทษ กะมากับบ่าวบุญเนาะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอันนี่กะมาถวายน้ำเนาะบ่าวยาว เป็นบ้านโคกเนาะ เป็นบ้านของบ่าวบุญเอง บ้านเกิดเมืองนอนพี่น้อง เป็นบ้าน อยู่บ้าน มื้อนี้ก็เป็นงานประเพณีบุญบั้งไฟเนาะ
อาจจะรบกวนเด้อพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าเพิ่นประกาศ
ดังเนาะ เสียงดังแน่
เสียงดังแน่เนาะ
โอ้ย ก็จังใดก็สิเอาน้ำลงถวายไปเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
อ่ะ เอาลงหม่องไหนบ่าวบุญ
โอเคเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวยาวก็จะให้บ่าวบุญยกน้ำลงก่อน
เอา ครับ
เลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงไปเลย
กิโล 3 กิโล นี่เด้อพี่น้องเนาะ ประจำตาเพราะว่าที่เรานี่ หมายว่าที่เราเฮ็ดได้เป็นว่าปี 2021 ก็เลยสูญหายพี่น้องเนาะ แต่ว่าปี 2022 ที่จะเริ่มต่อเนาะ เอาเข้ามานี่ อาเมริกา
แม่
จะเพื่อการเป็นน้อง อันนี้ พวกทางคณะปกครองบ้านหรือว่า คณะกรรมการ มันก็ต้องไปเนาะ อันนี้จะแจ้งการให้รู้เวลาเมื่อ ที่นำบังไฟมาจากเพื่อนกอบเนาะ อันนี้ในทางคนมาหับเนาะ ในทางคนมาหับครับมาหับเพื่อนไทยเนาะ จะสั้นเนาะ ว่าลูกหลานผู้ใด ได้นำบังไฟ มาจากเพื่อนกอบ ทางนั้นในทางคนจะรับผิดชอบเนาะเพื่อที่จะรับตื่นให้เลยใช่ไหม หลังจากนั้นเนาะก็มีบังไฟมาจากบ้านหนองกิโลและหนึ่งบ้าง อันนี้ทางในทางคุณว่าจะให้ตื่นให้ได้เนาะ แต่อยากแจ้งการให้รู้มันกับทางนั้นเนาะ นี่ถ้าว่าเพื่อนนี้หลานเนาะ นำบังไฟ
เดี๋ยวบ่าวยาวก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศอัน
มาจากต้นกอก แต่ว่าในทางบ่ฮับตื่นบ่ฮับรับให้เนาะ
อยู่
อันนี้ก็ถ้าว่า
อันนี้สิพากันเฮ็ดหยังนี่นะ
ผู้ใดละเมิดเนาะ
พากันเฮ็ดหยังนี่นะ
ผู้ตื่นผู้ขอเพื่อเพื่อ
อันนี้
เรือ
บุญบั้งไฟ
บ่ฟังความคณะกรรมการเนี่ยพวกเขาก็จะ
ฮะ บ่แม่นยืนถ่ายหยังอ่ะ
ยืนข้างตามที่พู
มอบให้ทาง
ยืน
เจ้าหน้าที่เป็นผู้
ที่เพิ่นเอิ้นว่าเฮ็ดบ่เฮ็ดบวชบ่
ปฏิบัติเนาะ เป็นท่านรางวัลแม่ลูกหลาน ผู้ใด
บ่มีบ่ได้
นำมาใช้มาจากเครื่องก่อเนาะอันนี้
อันนี้เฮ็ดหยังนี่นะ
จักกันเพิ่นเอาไม้มาเพิ่นหาเงินใส่เนี่ยจักกันเฮ็ด
ทางนายช่างคุณจะบ่หับเนาะ
ฮะ
แห่
จะบ่หับ
แห่
แต่ถ้าว่าผู้ใดผู้
แห่บ่แห่บุญ
ใดนำมาจากเครื่องก่อแต่
สบายดีพี่น้อง
แห่บุญ
อันนี้พูดไว้เนาะแต่ท่านยังไม่นั่นเนาะ มันก็อีกในกระบอกมัน
อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะกะสิให้เบิ่งมาพิธีอัน
บ้านเฮากระบอกมันเป็นบ้านน้อยเนาะก็เป็นบ้านใหญ่เป็นบ้านที่มีชื่อเสียงเรียงนาม คักแน่เนาะ
ประเพณีอันทางลาวเนาะ
ก็ได้แต่ฟังกันเลยพี่น้องเนาะ คำว่าฟังนี่ก็โอ้ยากใจแล้วทั้งเจ้าหน้าที่
อันนี้เพิ่น นั่นบน
เนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เฮ็ดเวียกเพื่อ
หัวเจกจักรอบนะ
สามรอบ
เป็น
สามรอบ
ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย
แล้วเพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้
หลังจากวนสามรอบแล้วก็สิออกไปจูดบั้งไฟบัดนี้
ให้มีความสงบ
จุดบั้งไฟอ๋อเพิ่นจุดจักโมง
เนาะ เพื่อว่าเป็นความสงบก็ดีแล้วแต่เพื่อนั้น
ปกติก็สิ
เนาะแต่เพื่อพี่น้องบ้านเฮานี่แหละ
ตามตั้งแต่เก่าเนาะแต่บ่เคยเฮ็ดก็
เนาะ ปีนี้เฮาเฮ็ดได้ซำนี้
3-4 โมงพู้นแหล้ว
โดย
แต่ซุมื้อนี้เพิ่นน่ะสิจูดไวกว่าเก่าเพราะว่า
เนาะถ้าว่าปีหน้า เพิ่นอนุมัติเฮาจังเฮ็ด
ฝนยังมันก็สิตกนะ
อย่างนี้ไงเนาะอยากเฮ็ดอย่างไรก็ได้
โดยโดยโดย
ประมาณนี้
แต่ทางเจ้าหน้าที่นี่คือจะได้ว่ายังอยากเฮ็ดยังก็เฮ็ด
บ่ยาวก็ยังบ่เห็นบั้งไฟเนาะจะเป็นบั้งไฟอยู่ไสพี่น้องเอ้ย
เนาะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ได้ มาทำหน้าที่ตกลงเนาะ
บั้งไฟอยู่ไสบั้งไฟอ่ะ
รับปากกับสังคมแล้วเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดนี่ก็อยากให้เป็นที่เป็นทอง
อ๋อบั้งไฟอยู่หั่นเนาะ แล้ว เดี๋ยวจังได๋บ่ยาวสิ
หลายห้าหลายปีพวกเขาก็บ่เคย
ย่างไปเบิ่งเนาะพี่น้อง
เฮ็ดแล้วเนาะแต่ท่านปีนี้
ว่าบั้งไฟ บ้านเฮานี่บั้งไฟหมื่นวะ
เฮาก็สร้างขึ้นเนาะเพื่ออยากให้เป็นที่เป็นคองได้
ไปจังไดกันเลย
เนาะเพื่ออนุรักษ์ฮีตคองประเพณี
ไปเบิ่งเนาะ
เพื่อ ให้ลูกใลาเรียนเลยเนาะ ฮีตคองทางด้าน
ก็คืออันบ่ได้ จัดมาหลายภาคหลายปีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาม่วนนำกันนะพี่น้องเด้อ บุญบั้งไฟเนาะ จักใส่บั้งไฟก็จักอยู่ไสเนาะ โอ้ หางบั้งไฟ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เบิ่งบรรยากาศเนาะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมอยู่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังหาเตรียมถ้า ย่อยาคู หามยาคูพี่น้อง
คณะทางภาคสามขึ้นบ้านโคกนั้นแหละนะ เพิ่นก็ได้นำเอาเอกสารทุกฉบับ ขึ้นเสนอฮอดขั้นเทิงคักแน่นะ เพื่อสิได้จัดงานนะ ในนั้นเพิ่นก็วางระเบียบกับพวกเฮา พวกเฮาก็ว่าเอิ้นบรรดาองค์การจัดตั้งเฒ่าแก่แนวโฮมตลอดฮอดพ่อแม่พี่น้อง ทุกขั้นตอนก็ได้ครอบคลุมมาปรึกษาหารือกันละเอียดว่า แต่ท่านก็ว่าพวกเฮาต้องคอยเฮ็ดกันได้พี่น้องเนาะ แต่ว่าในการเฮ็ดแล้วเฮาก็ต้องมีระเบียบการคุ้มครอง ว่าในงานบุญนี้เฮาเฮ็ดแบบใด มันต้องมีความปลอดภัยเที่ยง ต้องมีความสงบนะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยจากบ้านเมืองเฮานะ จะต้องก็อยู่ใจบรรดาพ่อแม่พี่น้องเด้อทุกคน ให้ความร่วมมือนำกันพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเฮาบ่มีความร่วมมือนำกันพี่น้อง
เป็นหยังอันนี้น่ะ เล่น ลองเฮ็ดเบิ่งนะ กุมารทองอะ เฮ็ดเบิ่งนะ เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ บ่แม่น บ่แม่นกุมารทองตัวนี้ พญานาคแล้วเนาะ โอ้ พญานาคเนาะ แปลงร่างให้เบิ่งดู อันนี้ได้สานี่อะ เจ้าบ่าว อันนี้ เอ้า คือได้เป็นเจ้าบ่าวได้ใช่บ่มีเมียน่ะ บ่จัก คักพี่น้องเอ้ย โอ้ย มาแต่บ้านใดเจ้าน่ะ บ้านโคกเองบ่ เอ้า กันคือบ่จักจ้ะ เอามาได้ไสอันนี้น่ะ มาได้ไส ฮะ เอามาได้ไสนะ
ของย่าดาว
ไปนะ
ของย่าดาว
โอ้ คักเนาะพี่น้อง คักเนาะ เพิ่นไปเอามาได้ไสชุดนี่นะ อยากเห็นแปลงร่างนะเลย แปลงร่างให้เบิ่งดีกว่า คักๆ อ่ะ ถ่ายรูปนะ
ว่าเขาอยากเฮ็ดแบบใดเฮ็ดว่าบ่มีการคุ้มครองบ่มีระเบียบเรียบร้อยก็บ่เป็น
ขอบใจหลายๆ เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตอนแปลงร่างเด้อ
ว่าจะเป็นว่าเรียกร้องมายังบรรดาพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบั้งไฟเนาะอยากลงชื่อ
เพิ่นก็แต่งตัวอันเล่น
เนาะต้องให้มี
ในงานน่ะเนาะพี่น้อง
อนุกรรมการรับผิดชอบพักแน่
อันนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เพิ่นก็
เนาะถ้าว่าอนุกรรมการบ่รับผิดชอบจะ
ดูแลความปลอดภัยเนาะ
กับทีมอะไรอยู่เรื่องอยู่ข้างนี้บ่ไหม ก็ต้องคอยว่าเป็นให้จูดต้องจูดเป็นบ่ให้จูดต้องจูดก็เฮาก็บ่จูดเนาะถ้าว่าจูดแล้วเนาะ มันละเมิดเนาะถ้าว่าไปจับใส่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเพื่อติดใส่เรื่องใส่ซ้ำเนาะผู้เกี่ยวได้หักคณะบัดได้พี่น้องเนาะ ทางระเบียบกฎหมายเนี่ยทางการชี้แจงเนี่ยทางการเสียหายเนี่ยเนาะทางหลายอย่างพี่น้องเนาะจะมาให้เข้าใจน้ำกันเด้อ เกี่ยวกับบ้านไทยเนาะเพราะว่าบ้านไทยนี่จะทางข้าพเจ้าคาดคะเนว่าที่จะจูดสามสี่บ้างอยู่ได้พี่น้องแต่ความเรียกร้องทั้ง อำนาจการปกครองทั้งเขาทั้งเจอแบบปีกายนี่ได้สู้มาแล้ว ในการสู้มาแล้วแต่เขาจะได้ จำเป็นพวกเขาจะได้ขอทางการเทิง พอได้สู้มันแล้ว
<laughs> มื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเนาะ
บ่ได้ออกไปใส่ไม่แห่บ่ได้บวช
ไปแห่บวช
ตามเมฆบ่ยาวกัน
โอเคโอเค
ทั้งเพื่อนทั้งแม่พี่น้องเนาะ ทำไมจะให้เข้าใจร่วมกันด้วยพี่น้องเด้อ
กะ
เกี่ยวกับตั้งไฟ
พี่น้องเนาะนี่ก็
แต่นั้นจะห้ามใครช่วยเนาะ
นี่ที่หม่องที่เพิ่นสิ จุดบั้งไฟ
เพื่อจะให้มันขีดขวางทั้งการลดการเยอะ
ช่วงที่เพิ่นแห่บทแห่อัน
หรือว่านอกพื้นที่นอกนอกจากนอกใจคนคงนั้นอยากมาบวช
<laughs> แห่บวชแล้วพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ตรงหน้าเนาะ
มันคือคนน้ำกันกับ
จังไดแล้วบ่ยาวก็สิถ่าย คลิปลงให้พ่อแม่พี่น้องลองเบิ่งอยู่เนาะในการจูดประเพณีจูดบั้งไฟ
บรรดา ไทยกับอำนวยความสะดวกน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
อยู่บ้านโคกบ้านบ่าวยาวเนาะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ไปไล่ตามตัวผู้เที่ยวไปแบบนี้ก็
ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือบ่าวยาวได้
โอ้พี่น้องบรรดา
เอาน้ำมาถวายเนาะซึ่งก็เป็นปัจจัย
ยากน้ำกันเด้อพี่น้อง
ที่แม่แก้วธรรมเกียรติกับพ่อสุขสวรรค์แม่ฮักบ่ฮักของบ่าวยาวเนาะที่เพิ่น ร่วมทำบุญอยู่วัดบ้านโคกเนาะ บุญบั้งไฟก็ บ่าวยาวก็ได้เอาน้ำมาถวายแล้วก็ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศรอบๆบุญบ้านเฮา โอเคจังไดบ่ยาวก็สำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้เนาะจังไดก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทั้งแม่ฮักพ่อฮักของบ่ยาวก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอให้เพิ่นสุขกายสบายใจขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงขอให้การงานรุ่งเรืองเนาะคิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานอนหลับก็ขอให้เจ้าได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้เจ้าได้เงินแสนเด้อเจ้าให้มาแต่ใดกลับไปหาเจ้า10เท่าพันเท่าและเท่าเด้อสาธุนะสำหรับคลิปนี้ก็คือบ่ยาวก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดี FC กันเบิดทุกคนที่ ในการเข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวแต่ต้นจนจบขอบคุญขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งแรงเชียร์แรงใจให้บ่ยาวตลอดมาสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็สิได้ขอตัวอำลาพระจากแม่พี่น้องไปแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้บ่ยาวสิขอกล่าวคำว่า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกคนสบายดี